เฮ้ย ตู้รับมาตู้สั้นสองใบ เฮ้ยทำไมมันสูงกว่ากันน่ะ มัน turn อะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมัน turn อะไรอยู่เปล่า มันก็ไม่ turn มันก็ลงล็อกนี่ ลงล็อก แล้วก็ล็อกตู้ไว้หมดแล้ว เฮ้ย สูงกว่ากันได้ไง เฮ้ย ตู้ทำไมสูงไม่เท่ากัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครอยากรู้ รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกในคลิป
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีนะ คลิปนี้นะ อย่างที่ต้นคลิป ที่ รั่วไปนะครับ ต้นคลิปที่รั่วไปก็คือคลิปนี้นะครับ เราอยู่ที่คลองหลวงหลวงหลวงงานประจำของเรานะครับ ซึ่งที่นี่นะฮะเขาบรรจุสินค้า โดยใช้ตู้ที่แบบว่าตู้สั้นแล้วมันมักจะไม่พอนะครับ ของเขาต้องการแบบเยอะกว่านั้นอ่ะต้องการแบบเยอะกว่านั้นก็เลยต้องใช้เป็นตู้สั้นฮายคิ้วนะครับ อย่างที่เคยรีวิวไปแล้วเป็นตู้สั้นฮายคิ้วนะครับ เป็น ส่วนมากก็จะไม่กี่เอเย่นที่ทำนะ ก็จะเป็นเอเย่นอินฟินิตี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างของตู้นะครับ แล้วก็จะมาบอกกันนะฮะว่า ทำไมตู้มันถึงสูงกว่ากันหรือยังไง แบบไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาดูเลย นี่นะครับ อันนี้นะฮะ มันจะต่างกันเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตู้ที่อยู่ข้างหน้า ตู้ข้างหน้าของเราเนี่ยจะเป็นตู้เปล่านะครับ จะเป็นตู้เปล่า ตู้สั้นนะกำลังข้างหลังกำลังบรรจุสินค้านะครับ ตู้ใบหน้านะฮะ เป็นตู้ที่ ปกติอยู่แล้วนะ มาตรฐานอยู่แล้วนะ มาตรฐานของตู้สั้นก็เป็นรหัสโค้ด ยี่สิบสอง จี หนึ่ง ที่เขาเรียกว่าตู้ ยี่สิบ ฟุตนะครับ เขาจะใช้โค้ดอ่าบรรทัดแรกนั่นนะคือเบอร์ตู้นะครับ บรรทัดที่สองนะก็คือ ยี่สิบสอง จี หนึ่ง คือโค้ด ในการเรียกตู้นะครับ ใบนี้นะฮะ เป็นตู้สั้น เรียกอีกทีหนึ่งก็คือตู้สั้นธรรมดา อ่า ถ้าเป็นตู้เตี้ยตู้ยาวแบบเนี้ยที่ความสูงประมาณเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าตู้ธรรมดาหรือตู้ standard นะครับ ถ้าสูงขึ้นไปอีกนะฮะ มันจะเรียกว่าตู้ high cube นะครับ ซึ่งมันปกติคนก็จะรู้จักกันในเป็นตู้ยาว high cube นะ สี่สิบ ฟุต high cube แต่นี้มันตู้ ยี่สิบ ฟุตนะครับ ตู้สั้น high cube นะ อ่ะ ตัวนี้ตู้สั้นธรรมดาของเราเนี่ยน้ำหนักตู้นะครับ เพื่อนเห็นตรงนี้ไหม อ่าสองตัน สองตันสองร้อยนะครับน้ำหนักตู้สองตัน สองร้อยนะครับ ก็ลักษณะอย่างอื่นก็คล้ายๆกันแต่มันก็เตี้ยกว่า แค่นั้นเองนะแค่เตี้ยกว่าความยาวก็ยี่สิบฟุตเท่ากันนะครับ ความกว้างก็เท่ากันนะฮะอยู่บนหางพอดี เดี๋ยว ใบหน้าสีแดงนี่มันจะเป็นตู้เอเย่นซิมนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นตู้เช่า เดี๋ยวเราจะอธิบายของตู้เช่าอีกทีหนึ่งนะฮะว่าทำไม ถึงเรียกว่าตู้เช่านะครับ นี่เอเย่นซิม แซด ไอ เอ็ม นะฮะถ้าเป็นตู้เอเย่นก็จะเป็นตัว แซด ไอ เอ็ม เต็มตู้เลยนะครับตรงกลางตู้เนี่ยจะมีโลโก้บอกนะครับแต่ถ้าเป็นตู้เช่าก็ จะเป็นตู้แดงๆแล้วก็ ทางเอเย่นนะครับเขาเช่ามาใช้ ให้มันเป็นเอเย่นของเขานะครับ ให้ให้มันเป็นเอเย่นของเขานะครับก็ประมาณนั้นนะครับเราไม่ได้เช่านะเราก็วิ่งบรรจุส่งออกนำเข้าตามท่าเรือปกติสินค้าส่งออกนำเข้าระหว่างประเทศปกตินะฮะเพียงแต่ว่าเอเย่นเขาเช่าเป็นตู้ที่ไม่มี อ่าโค้ดกลางตู้นะให้มาเป็น ตู้ซิมนะครับในวันนี้ให้มันเป็นเอเย่นซิมส่วนตัวนี้เป็นตู้ Infinity นะฮะ ตู้เอเย่น Infinity นี่เป็นตู้เอเย่นเขาเลยนะครับตู้ Infinity ตู้สั้นฮายคิ้วนี้ก็มีตู้เช่าเหมือนกันนะบางทีก็เคยได้มาอยู่เคยรับมาอยู่ตู้สีแดงเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงประตูตู้มันนะมันแตกต่างกันยังไงตู้ใบนี้มันสองตันสองร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใบนี้นะมันกี่ตัน เนี่ยนะครับก็จะเป็น ตู้ ยี่สิบห้า จี หนึ่ง นะครับที่มันเป็นไฮคิวนะ ไฮคิวนะครับมันก็จะมี แถบเหลืองดำข้างบนโอ้ เห็นไหม อ่าเพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะมีแถบเหลืองแถบเหลืองดำข้างบนนะครับ เหมือนกันนะฮะทั้งตู้สั้นตู้ยาว แล้วก็น้ำหนักตู้เปล่าก็ใบนี้ก็สองตันสามร้อยแปดสิบ ตรงนี้ ก็จะหนักกว่านิดหน่อยนะครับหนักกว่านิดหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับความสูงก็เท่าตู้ยาวไฮคิวทั่วไปนะ ตู้ไฮคิวสั้นยาวนี่มีแถบเหลือง แบบนี้ เหมือนกันนะครับแล้วก็จะสูงเท่ากันนะครับ ส่วนที่เป็นตู้ standard ก็ เหมือนกันนะฮะจะเป็นเท่ากับตู้สั้นธรรมดาเนี่ยก็เท่ากับตู้ยาว standard เหมือนกันทั่วไป ความต่างของเขานะครับ ประมาณ ประมาณ ตาเปล่านะไม่ได้ขึ้นไปวัดนะประมาณ ยี่สิบเซนได้ไหมประมาณนั้นนะถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ใต้คลิปนะผมก็ไม่เคยขึ้นไปวัดสักที ว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ อ่าตอนนี้เราบรรจุใบเดียวคือใบหลังนะครับส่วนใบหน้า ใบหน้าเราจะเป็นตู้เปล่าติดหางมานะครับ จะไม่ได้บรรจุนะครับเป็นแบบว่ารับไว้นะครับ รับไว้เป็นงานพรุ่งนี้นะฮะ พอเราตู้ด้านท้ายไปลงเสร็จเดี๋ยวเราก็ ไปจ้างโฟล์คลิฟต์เขาสลับให้นะครับก็หนึ่งร้อยบาท เป็นตู้เปล่า ประมาณนี้ อีกทีนะฮะตู้สั้นธรรมดาเนี่ยตู้ ยี่สิบสอง จี หนึ่ง นะครับถ้าเป็นตู้สั้น High Q ก็จะเป็น ยี่สิบห้า จี หนึ่ง นะครับความสูงก็ต่างกันเดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งโน้นให้ดู นี่นะครับ เห็นไหมฮะแถบ ขาวดำเฮ้ยขาวเหลืองดำเหลือง นี่จะประมาณนี้นะ ใส่ไปแล้วดูดูน่าเกลียดยังไงไม่รู้นะ ไม่เท่ากันนะดูแปลกๆนะครับ ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับ นี่นะครับมันก็จะความจุมันก็จะได้ของ อ่าสูงกว่านะครับด้านบน จะได้ของสูงกว่า ครับปริมาณของมันก็จะได้เยอะกว่าอ่าตู้ standard ทั่วไปนะครับมันก็จะประมาณนี้ความสูงที่เหลือข้างบนนะ ปริมาณของที่ได้นะ ก็ประมาณนี้ ฝากไว้ครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงก็คือจำนวนของนะจำนวนของด้านบนเห็นไหมเหลือได้เยอะเต็มที่เต็มพิกัดเลย อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็พามาดูความสูงเตี้ยความต่าง ตู้สั้น standard ยี่สิบสอง จี หนึ่ง กับน้ำหนักสองตันกว่าๆกับตู้ สั้นยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบห้า จี หนึ่ง ตู้สั้นฮายคิ้ว